อืมชื่นใจมากกลับมาจากข้างนอกอากาศร้อนๆนะคะทานน้ำเสาวรสผสมโซดาแล้วก็น้ำผึ้งนะคะอยากรู้เคล็ดลับว่าวิธีชงยังไงมาดูกันค่ะ ใส่เสาวรสก่อนอ่าเสาวรสแก้วเล็กๆนี้ใช้ประมาณ สองผลก็พอนะคะถ้าเป็นเหยือกก็ใช้สี่ผลนะคะ หกช้อน อ่า หกช้อนเสร็จแล้วน้ำผึ้งนะคะเราใช้น้ำผึ้งแค่สองช้อนพอนะคะ น้ำผึ้งแค่สองช้อนพอเพราะว่าถ้าใส่มากเกินไปแทนที่จะได้ประโยชน์นะคะก็จะได้โทษแทนนะคะเพราะว่าน้ำผึ้ง ทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันมีกลูโคสเยอะนะคะก็สามารถทำให้อ้วนได้เสร็จแล้วนะคะใส่เกลือลงไปนิดนึง ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ อ่าคนค่ะ คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันแล้วใส่น้ำแข็งลงไปก่อนนะคะ เป็นน้ำแข็งแข็ง อ่าแค่นี้ก็พอนะคะเสร็จแล้วเติมโซดาเลยค่ะ เติมโซดาลงไปเลยค่ะให้เต็มแก้วค่ะ นี่เลยค่ะก็จะได้ น้ำผึ้งเสาวรสโซดานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะลองชิมดูเลย นี่ค่ะเป็นไงคะสีสันสวยงามไหมคะชิมดูเลย อืม อร่อยมาก หายร้อนเลย